สวัสดีค่ะ ครัวแคมป์บ้านๆมีเมนูมาฝากทุกท่านนะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะ ต้มจืดตำลึงหมูสับเต้าหู้อ่อนค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายและทานอร่อยนะคะ เหมาะสำหรับเด็กๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีการทำพร้อมกันเลยนะคะ ส่วนวัตถุดิบวันนี้นะคะ ใช้ตำลึงค่ะ ใช้ใบอ่อนและยอดนะคะ ประมาณหนึ่งกำมือใหญ่ๆเลยค่ะ เพราะว่าต้มไปแล้ว ตำลึงเขาจะยุบตัวลงนะคะ หมูสับค่ะ สี่ร้อยกรัมนะคะ เต้าหู้อ่อนนะคะ สามหลอดค่ะ หรือเต้าหู้ไข่นั่นเองค่ะ เพิ่มความหอมด้วยรากผักชีนะคะ ประมาณสามรากค่ะ กระเทียมประมาณสี่กลีบนะคะ พริกไทย หนึ่งช้อนชาค่ะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีซอสปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาว สองช้อนโต๊ะนะคะ เกลือแกง หนึ่งช้อนชาค่ะ ซุปก้อนหมูนะคะ หนึ่งก้อนค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมกันนะคะ ในส่วนของตำลึงนะคะ ล้างทำความสะอาดและเด็ดเอาเฉพาะยอดนะคะ ยอดอ่อนๆแบบนี้ แล้วก็ใบที่อ่อนๆใช้ได้นะคะ ประมาณนี้ล้างทำความสะอาดพักไว้ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้ตั้งน้ำซุปไว้เลยค่ะ ใส่น้ำลงไปนะคะ ประมาณ แปดร้อยมิลลิลิตร นะคะ หรือ หนึ่งลิตรค่ะ ปริมาณน้ำตามที่เราต้องการเลยนะคะ วันนี้ครัวแคมป์บ้านๆใส่ไป หนึ่งลิตรค่ะ ตามด้วยซุปก้อนนะคะ หนึ่งก้อนใส่ลงไปได้เลยค่ะ เกลือแกงนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ รอให้น้ำซุปเดือดนะคะ ระหว่างที่รอให้เราไปเตรียมหมูค่ะ ให้เราเตรียมหมักหมูนะคะ ใส่พริกไทยลงไปโขลกเลยค่ะตามด้วยกระเทียมและรากผักชีค่ะ ละเอียดพอประมาณแล้วนะคะ ให้เราใส่หมูที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปโขลกเลยค่ะ ปรุงรสชาติด้วยซอสปรุงรสนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ โขลกให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ ยิ่งโขลกนานนะคะ จะทำให้หมูของเรานุ่มและฟูยิ่งขึ้นค่ะ ประมาณนี้นะคะ ให้ตักพักไว้ได้เลยค่ะ ในส่วนของเต้าหู้นะคะ ให้เรามาหั่นเป็นชิ้นไว้เลยค่ะ หนึ่งหลอดนะคะ จะแบ่งได้ หกถึงแปด ชิ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ น้ำซุปของเราก็เดือดพอดีเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก่อนที่เราจะเอาหมูลงไปนะคะ ให้เราตักน้ำซุปมาหนึ่งทัพพีนะคะ หรือทัพพีครึ่งหรือสองทัพพีก็ได้ แล้วแต่ปริมาณหมูค่ะ ใส่ลงไปในหมูแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะยีหมู ให้เข้ากับน้ำซุป วิธีการนี้จะทำให้หมูของเรานุ่มและไม่แข็งกระด้างนะคะ ก่อนที่เราจะใส่ลงไปต้มค่ะ เนี่ยค่ะ พอเราคนส่วนผสมของน้ำซุปกับหมูเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้เราใช้ช้อนนะคะ ตักเป็นก้อนๆแบบนี้ได้เลยค่ะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ขณะที่น้ำซุปเราเดือดๆนะคะ เนี่ยค่ะ จะปั้นก้อนเล็กก้อนใหญ่ตามใจชอบเลยนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ ทานอร่อยค่ะ เหมาะสำหรับเด็กๆมากๆเลยค่ะ หรือว่าผู้สูงอายุนะคะ ซดน้ำร้อนๆ โล่งคอเลยค่ะ ฟองเล็กน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ปล่อยเข้าไปก่อนค่ะ เพราะว่าจะเป็นเครื่องที่เราโขลกนะคะ รอแป๊บหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้หมูประมาณนี้นะคะ ฟูๆเด้งๆประมาณนี้ค่ะ ให้เราชิมรสชาติเลยนะคะ ว่ารสชาติที่เราต้องการกลมกล่อมหรือยังนะคะ น้ำซุปจะต้องกลมกล่อมนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ ให้เราต้มน้ำซุปกับหมูไปสักพักนะคะ ให้รสชาติของหมูเขาออกมาในน้ำซุป รสชาติน้ำซุปจะได้กลมกล่อมยิ่งขึ้นนะคะ ประมาณ ห้า นาทีผ่านไปใช้ได้แล้วค่ะ ให้เราใส่ตำลึงลงไปได้เลยนะคะ ตำลึงค่อนข้างจะสุกง่ายนะคะ นะคะ ใส่ลงไปแค่เขาสัมผัสน้ำร้อน เขาก็สุกแล้วค่ะ กดให้จมน้ำเล็กน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ จากนั้นตามด้วยเต้าหู้อ่อนเลยค่ะ ที่เราหั่นเอาไว้นะคะ นะคะ แค่นี้นะคะ ต้มจืดตำลึงของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ น่าทานมากๆค่ะ ตักเสิร์ฟคู่กับข้าวสวยร้อนๆได้เลยนะคะ หากใครชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับครัวแคมป์บ้านๆด้วยนะคะ ส่วนวัตถุดิบและอัตราส่วนนะคะ จะแนบไว้ท้ายคลิปเช่นเคยค่ะ สำหรับเมนูนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันเมนูถัดไปค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟคู่กับข้าวสวยร้อนๆได้เลยค่ะ ตักเสิร์ฟคู่กับข้าวสวยร้อนๆได้เลยนะคะ จะทำให้เด็กทานหรือว่าผู้สูงอายุทานก็มีประโยชน์นะคะ เนี่ยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ซดร้อนๆโล่งคอเลยค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะ ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันเมนูถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ